ทุกคนคะ Anchan พามาเดินป่านะคะ วันนี้พามาเที่ยวเขาเที่ยวป่าอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะบรรยากาศสวยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะบรรยากาศน่าเดินมากนะคะ ไม่ร้อนมากด้วยนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นะคะ ช่วงนี้ยังไม่ร้อนมากนะคะ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงมีแดดช่วง summer นะคะ นักท่องเที่ยวจะออกมาเดินเที่ยวกันเนาะ บรรยากาศสวยค่ะ แดดยังไม่ร้อนมากนะคะทุกคน สวยมากนะคะ เดี๋ยวไปถึงน้ำตกแล้วเดี๋ยว Anchan จะถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูอีกคลิปนะคะ ขอติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ